Da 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 da. Eagle double G. Da da da.
สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ Tonpalm TP กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับใครครับ
ตีครับผม
โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะฮะ
ตีสายย่อครับสายย่อ
สายยอ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะ ไปตัดไม้กันเลยนะฮะ ก็มันก็ไม่ใช่ Survival ของผมนะฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเพื่อนผมนะฮะ ผมก็มาเล่นด้วยเพื่อนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมตัดไม้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ
บ๊ายบายครับแล้วช่วงนี้มึงทำไมมึงเราทำไมมึง
โอเคนะครับ เราก็ตัดไม้กันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านกันนะ ก็ตอนนี้ก็ จะมืดแล้วนะฮะ เราก็รีบมาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ เพลินๆนะฮะ ไม่มีอะไรทำนะฮะ
หมดเลยเหรอ
ไม่หมดไม่หมด
เฮ้ย
นะเราก็มาสร้างบ้านแนวอันนั้นของเราต่อนะฮะ
ในแอฟริกาครับผม
เนี่ย
ในแอฟริกาใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวครับ อย่าพึ่งฮะเดี๋ยวทุบอันนี้ออกครับ
วางกี่บล็อกอะครับ
หลายคนเขาถามมานะครับ เสียงทำไมผมเด็กๆนะฮะ จริงๆผมก็อยู่ม.1 แล้วนะฮะ เสียงผมเด็กแต่ ไม่เล็กนะครับ
ห่อ
<laughs> บอกเลยนะฮะ
2
ไม่เล็กนะฮะ
4 5 6
วางผิดนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบทำดาบนะฮะ รีบทำบ้านด้วยนะ จะได้เร็วๆนะฮะ นู่นอีก พอละ นะ ไม่ถึงอีกนะฮะเจริญนะฮะ
ปิดหมดแม่งมีซอมบี้อ่ะ
อย่าปิดนะฮะ เปิดไว้ขีดหนึ่งนะฮะ เปิดไว้ขีดหนึ่ง
ไม่เหลือสักขีดเลยครับตอนนี้
เปิดไว้ขีดหนึ่ง เปิดไว้ขีดหนึ่ง
เดี๋ยวสมาเสร็จค่อยเปิดดีกว่าไหมครับผม ตอนนี้อันตรายถึงชีวิตถ้าคุณไม่ปิดโหมดซอมบี้ ที่กูเข้าไปไม่ได้เข้าได้แล้ว มันมืดทำยังไง
ช่างมันฮะ จะอยู่กับแบบมืดๆลำพังนะฮะ
กูจะมองเห็นไหมเนี่ย
มีแต่
ปวดแสงสว่างสุดๆเลย ชัดเลยอย่างเงี้ย ชัดไหม
ไม่เห็นชัดเลย ขุดดินกันต่อ ไม่ช่วยทำอะไรเลย อยู่ไปก็ลกโลกนะฮะ
ใช่ครับต้นปาล์มอยู่ก็ลกโลกคุณไม่ได้พูดเองเลย
หมายถึงคุณตีเขานะฮะ อยู่ไปก็ลกโลกนะฮะ ไม่รู้อยู่ไปทำเพื่ออะไรนะฮะ เสลดติดคอแล้วครับ
คุณตีมือติดคอพี่ ไอ้ขี้ยกูว่าทำไมมันขุดเร็วจังไอ้ห่า
วางก็มั่วนะฮะ คุณตีอยู่ไปก็ลกโลกนะฮะ
คุณปาล์มคุณทำอะไรของคุณนะทำไมคุณวางมั่วอย่างนี้ใครสอนคุณน่ะ แม่คุณใช่ไหม
ก็คลิปนี้นะฮะ ก็คุณตีเคยอยู่กับผมมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เคยอัดกับผมมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ก็ในโกโทเปียกันนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะฮะ
อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์และกด Subscribe
ไลน์นี้ไม่ค่อยมีเลยนะฮะ พูดเลยนะฮะ ไลน์นี้บอกเลย ก็เป็นบางคนนะฮะ
ดับไปแล้ว
ก็มากดไลค์ให้ผมนะฮะ เป็นบางคนนะฮะ
กี่ Subscribe ครับคุณปาถึงจะแจกกูแล้วครับ
ก็สักประมาณ 40 subscribe ครับ
จะแจกกี่แล้วครับ
ก็1 diamond lock อะครับ
จริงครับมั่นใจบอกว่าคุณมีถึงอะ
ไม่มีครับ ผมล้อเล่นครับ
เอาดีๆครับคุณจะแจกกี่หัวเราะครับผม
ศูนย์เวอร์ล็อกครับล้อเล่นนะ เฮ้ย เสียงดังเว้ย
กินขนมนะครับ
ก็เหมือนแบบมันก็ไม่ค่อยมีใครมาดูเลยนะฮะ ก็เอาจริงๆนะฮะ ผม ติดตามพี่เต้มาตั้งนานแล้วนะ พี่เต้นี่เป็น ไอดอลของผมนะฮะ พูดเลยนะฮะ พี่เต้ผมชอบดูคลิปเขามากนะฮะ
เน็ตไอเดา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 
เฮ้ย กวนตีนอ่ะ
งอเคี้ยวก็เคี้ยวเคี้ยวก็เอาก็ทิ้งอ่ะ ตีห้าก็ มาทิ้งเอาก็
เฮ้ย ไปคุณเหมืองเลย นี่เอาเหมืองข้างบ้านก็พอแล้วมั้ง
เอาแต่ได้หมดได้หมดได้หมด
อ๋อจะขุดเลยซะงั้นนะฮะ ก็เหมือนนะ ทำไมผมหนึ่งอัพคลิปช้านะฮะก็ขี้เกียจนะฮะขี้เกียจมากๆนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างก็ไปเรียนด้วยครับ
ช่วงนี้ก็สอบอ่านหนังสือสอบนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกนะ เล่นเกมไปวันๆนะครับ ผมรู้หลายคนยิ่งมองยิ่งไม่เห็นแล้วนะฮะ ผมก็เริ่มมองไม่เห็นเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปทำท็อตกันเนาะ
คุณมีฐานแล้วเหรอครับ
ไม่มีครับแต่ผมจะทำท็อต เพราะผมจริงครับ
ไม่มีพ่อมึงเลยครับผม
แล้วมาด่าเพราะกูทำไมครับ โอ้บ้านนี้กระโปกมากนะฮะดูเลยนะฮะ กระโปกแบบกระโปกนะแล้วคุณไปทำอะไรฮะ
ไม่ใช่แค่บ้านแล้วครับ ไม่ใช่แค่บ้านครับคนก็กระโปงครับผมมาขุด ไอหินเนี่ย
จริงอะกวนตีนนะครับ เอา จะเดินนะฮะ
นี่ครับผมมาครับ
ผมจะค้าประตูเพื่ออะไรนั่นน่ะ ถามหน่อยครับ ค้าประตูเพื่ออะไรเนี่ย นะครับนะครับ ฐานก็ ไม่มีแต่เราไป เอาไม้แทนนะครับ40 subscribe แล้วผมจะแจกนะฮะถ้าใคร sub ก็ผมก็จะแจกของในโกโรเปียนะ ก็ไม่มีอะไรทำอีกแล้วนะก็สงสัยคลิปนี้ก็คงต้อง ขอลากันเพียงแค่นี้นะฮะ
บ๊ายบายครับ
ก็ใครชอบอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ